โอ้ยหนูไม่กล้าเข้าไปเลยอะรอบรอบ
แม่งบอกอย่างเงี้ย
เออ
ล่าสุดที่หนูฟังเขาร้องหนูโดนไปสี่แสนหก
ทำไมอ่ะทำไมเยอะจังอ่ะ
โห เฮ้ยเมียไปเดี๋ยวเราเปิดข้าง
อาตืออาตือโดนไปเจ็ดเจ็ดแสนกว่า
ๆฮะ
โอ้โห
ใช่
ทำไมเยอะจังอ่ะ
ถึงว่า
นานๆเขาร้องทีนึงอะ
เจ๊
ว่าไงคะ
อะไรนะตอนดาคุยผิดพูดอะไรผิดอ่ะเอาตายแล้ว
เดี๋ยวลองยืนสิ มาตัวนี้ที่
ตายแล้ว
มาตัวนี้หน่อยโอ้โหแต่งตัววัยรุ่นจัดเลย
ว่าไง
โอ้ยทำเสียงด้วย พี่ตัพี่ตั๊ด
ทำไมหรอ
โอ้
ครับ
พี่ครับด้วยนี่
อ๋อ
ลองคุยกับเจ๊หน่อยพี่ตั๊ด
ไม่นี่คือใครครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสมรค่ะพี่ชื่ออะไรอะคะ
หึ อ๋อเจ๊หมอนเหรอ
พี่ชื่ออะไรคะ
เจ๊หมอนเรา ชื่อตัสครับ ตัสยัดสุดฮะ
สวัสดีค่ะคุณตั๊ก อาร์ตยาสุ
ใช่ฮะ
ตัดยาสุด
ผมตัส หรือจะเรียกตัสยอดตาลก็ได้มีหลายชื่อฮะผม
มันมีมันทำไมถึงยอดตาลนะครับเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ก็
หกห้า
ก็คืองัดขึ้นยอดตาลไปเลยครับแบบ
หกสี่ห้า
อื
ปีนขึ้นมาด้วยเลยปั๊ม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 แล้วก็ลงมา
ม พอดีว่าไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงอะค่ะ
โอ้โห
อุ้ย ยังไงพี่ทัศน์ตรงนี้
คือซอยไม่มีตันนะคะ
อ้าย
ต้องพูดมานะตรงนี้เลยไม่ได้
เดินมาสองสี่
แล้วยอดตาลมันหวานด้วยสิพอขึ้นไปเสร็จยึดขึ้นไปสุดยอดตาลปั๊บหวานเลยตรงนั้น
อยากอวด เฮ้ย อืม
แต่เหนียวนิดนึง
อะไรเนี่ย
ต้องลูกตาลเคยกินไหมยางลูกตาลเคยกินไหมตาลเออหวานแต่มันเหนียวเออ
ยางยางเหรอยาง อ๋อ โอเคโอเค โอเค โอเคโอเค
หมอไม่หวานเท่าลูกตาลแต่ ไม่น่าเป็นเบาหวานแน่นอนเลยค่ะถ้ากิน
แต่อะไรครับ
โอ้โหตายแล้ว
เข้าไปอ่ะ
อุ้ย
ผมคุณคุณคุณหมอนยังเลยเดี๋ยวนะ
อะไรอะคะ
คุณหมอนแฟนบอสไม่ใช่เหรอวะเอ๊ะ
ไม่เคยนะคะไม่เคยเป็นอะไรกันนะ
อุ้ย อุ้ยใช่เหรอ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
เอ๊ะ
เพราะรู้สึกว่าคุยไปคุยมาแล้วรู้สึกได้ถึง
มันเกลียดเสียงเว้ย
feel แบบ
รู้สึกว่าอะไรนะฮะ
คุยกับเขาไปคุยมาแล้วรู้สึกเหมือนเขาเสื่อมอะค่ะเสื่อมสมรรถภาพ
เฮ้ย
เสื่อม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเขาไม่
อุ้ย
จริงเหรอ
ค่อยฟิต ใช่เพราะเราเลยแบบอืม หยุดความสัมพันธ์ไว้ก่อนดีกว่า
เอานี่หยุดไปแล้วเหรอฮะ
อุ้ย
หยุด
เอ
ไออย่างนี้พี่ผ
ไปแล้วค่ะ
า
มก็มีโอกาสเลยครับ
อะไรนะคะ
นี่มีเมียแล้ว
ว่าไงนะคะ
กูต้องรีบออกไปก่อนไม่งั้นกูโดน
เฮ้ยมันคือการแสดงพี่
นะ อืม แสดงเหมือนด้วยแรกๆอ่ะอืม ไม่แล้วไอ้ไอ้บักนั่นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่ร้องเพลงกลางถนนใช่เขามีแต่นักร้องข้ามกำแพงไงนี่นักร้องข้ามถนน
ร้องเพลงกลางถนนสักทีไหมล่ะ สักทีไหม
โอ้ยหนูไม่กล้าเข้าไปเลยอะรอบรอบ
แม่งบอกอย่างเงี้ย
เออ
ล่าสุดที่หนูฟังเขาร้องหนูโดนไปสี่แสนหก
ทำไมอ่ะทำไมเยอะจังอ่ะ
โห เฮ้ยเมียไปเดี๋ยวเราเปิดข้าง
อาตืออาตือโดนไปเจ็ดเจ็ดแสนกว่า
ๆฮะ
โอ้โห
ใช่
ทำไมเยอะจังอ่ะ
ถึงว่า
นานๆเขาร้องทีนึงอะ
เขามาปักหลักเลยถึงว่า
มาดู
ช่วงนี้ถึงว่าไม่เห็นผับเลย
อืมใช่
ไพลอนมาดูผู้ชายพวกนี้ดีเขามาจีบฉันอะ
อุ้ย
จริงเหรอทำไมทำแบบนี้อะครับ
รอน
นี่เสียงไมลอนดีมากแต่เสียงเจแม่งคือแบบโคตรปลอม
อ่ะ
<laughs> เกลียดเสียงจริงๆเลย เรียกไมลอนว่าอะไรนะ
ไมลอน
พี่ตันคิดว่าไงดูฟังเสียงด้วย
เอ้า ก็ลิ้นมันดีอะเนาะ
อุ้ย
รอน
บ้าลอนก็พูดไปอะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตาเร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 าตา
เอ้ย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 เอาเอาบ้างด้วยเอ้ยลอนลอน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไม่เราเล่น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 
ลอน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 ก็เอากระดกช้านิดนึง
ในน้องกระดกในคำว่านัวเนียสิ
เออ
เมลอน
เฮ้ยอย่าเลย
แม่งเอ้ยพอเป็นชื่อนี้ปุ๊บแม่งคือจบเลยแม่ง
กลัว พี่ตัดกลัวกลัว
อันนี้จะมาทำดีลกับสภาหรือว่ามาทำดีลกับ
ทำดีลกับเจ๊ได้ไหมครับ
คนในสภาคะอุ้ย
ดีลโดยตรงอะฮะ
จะดีเหรอคะจะดีเหรอคะนัวเนีย
กูเกลียดมันด้วย
โอเคไม่ดีละ
กูเกลียดมากเลยเอาตรงโอ้ย
เฮ้ยพี่คนนี้หรือเปล่าที่ชื่อพี่พี่หมีอะที่เขาพูดว่าจุ๊บมั่วเมื่อวานแล้วเขาเกือบชนะเขาได้ที่สามอะพี่พี่หมออยากฟังปะ
คนไหน
คนเนี้ยเขาจุ๊บมั่วเมื่อวานอะ
ไอ้หมีโชว์ไปน้อง
เนี่ย
เย้เย้เย้มันมันรออยู่มันรออยู่
บอกว่าพี่หมอนอืม
พี่หมอนครับจุ๊บมา
อ่า ไอ้เหี้ยเนี่ยพี่เคยไปแข่งด้วย
อืม
ทำไมพี่ตัดไม่มาวะเมื่อวานอะ
ไอ้เหี้ยตกรอบกูรีบออกไปเลยวันนั้นนะแม่งไปเล่นเคยไปเล่นด้วยไปแข่งอะไรไม่รู้รบกวนหน่อยอ่ะเรียบร้อย
เจ๊ไอ้เหี้ย
ครับผม ฮะว่าไง
เสียการเสียการ
อะไร
เสีย
ไอ้เสีย
อะคะ
งานเหรอ
ยิ้มอมยิ้มอมยิ้ม
การ เสียก
อ่
นิดนึง
ารชอบ
าอ่า
ชอบตัวนี้ชอบ ชอบนะนี่
ขาย ขายเท่าไหร่ครับคนนี้
โอ้ย
เอ้า
นี่นี่นี่ดูดูพี่ตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัดทำอะไร
อ่ะเออเนี่ยเรียบร้อยจุ๊บหลายทีเลยเมื่อกี้
พี่ตันให้จุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว
พี่ตันลองได้ไหมคะแบบน้องเขาอะทำได้ไหม
เออ
ไม่ได้เคยทำแล้วตกรอบเสียงพี่เป็นอย่างเงี้ย มันไม่ได้เลยอ่ะ
ของพี่ตัน
ลองลอง
ไหนเนี่ยลองให้เนีย
คือแบบคลาสสิก
ทำได้ไหมลองทำได้ไหม
นลองดิ
แบบผมก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออมันไม่ได้อ่ะ เสียงไอ้หมีมัน
ไม่หนูเนี้ย
ไอหมีโชว์ไปทีไอหมีโชว์ไปที
เอาเอางี้พี่สาวพี่สาวครับเอาเอาแบบ
พี่หมอนครับจุ๊บมา
อุ้ย
พี่สาวครับ
มาดิลุกมาดิหืมลุกมาดิ
คืนนี้ทำอะไรครับ
กัดฟันเลย
อย่างเงี้ย
ลุกมาดิลุกมาดิ ไหนพี่ตายให้น้องพูดอะไรนะ
ว่า พูดว่าอะไรนะพี่
แบบว่าพี่สาวครับคืนนี้ ทำอะไรครับเนี่ยอย่างเงี้ย
พี่สาวครับคืนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อ่ะพี่สาวก็ตอบด้วยเสียงที่มัน เมื่อกี้เลย
วันนี้พี่จะวิ่งจ็อกกิ้งจ้ะ
เหนื่อยเหนื่อยไหมครับ
จบ อุ้ย
ไอเด็กมันเป็นเด็กมันเป็น
ไม่ไม่เดือดเท่าไหร่ค่ะ
อื้อหือ
สนใจรับน้ำสักแก้วไหมครับพี่สาว
เอ้าทรงขายซะแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
หายน้ำเลย
ทำไมไม่วิ่งในใจอะไรอย่างงี้ไปนะ
ขายน้ำด้วยเหรอพี่ไปขายน้ำด้วย
เอาขายน้ำเหรอโอเค
ขายน้ำด้วย
เออเหนื่อย
กอดนะพี่กอดพี่เขาให้ชุ่มมาช่วยหน่อยดิตัวนี้
ไม่นะพี่
ไปหมีไป
อย่าครับอย่า
หมีไป
อย่าก่อนครับอย่าอย่าอย่าไม่ได้ครับผม
อย่าอย่านี่นี่แต่ไม่เดินแต่ไม่เดินหนี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับอย่ากอดครับผมไม่ได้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 
โดนปรับไหมครับถามแค่นี้ฮะโดนปรับไหมครับ
เออ ไม่โดนปรับครับแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงนะเราจะให้ผู้ชายกอดมั่วซั่วไม่ได้มันไม่ดี
เออ
เอ้
ครับ
เฮ้ย
ย
ไม่โดนปรับแล้วโดนใจไหมฮะ
เฮ้ย
งั้นพี่กอดผมได้ไหมครับพูดตัวนี้
ตรงนี้ โดนใจไหมฮะตรงนี้
โดนใจตรงนี้ ตรงนี้
เดินไปไหนเจ๊เจ๊ชี้ไหนเจ๊
อืม อุ้ย
ชี้หน้าเขา
เมลอนดูด้วยเมลอนดูหน่อยเมลอน
แบบเรา
เออ
เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีละเริ่มไม่
เออชี้
ได้
ค่อยดีละ
ต่ำแล้วชี้ต่ำแล้วตัวนี้
ได้ได้ครับ
เออ
เออ
แต่จุ๊บมั่วดีๆอ่ะ
เออ
อืมแต่จุ๊บมั่วดีนะครับผมดี
อืม
สักทีอีกสักทีไหมครับ
อุ้ยไม่ถึงจุ๊บหรอครับ
อ่ะ
อ๋อใช่
อีกสักทีอ่ะใช่ครับพี่ไม่ได้
อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะจะไปตรงนู้นมันก็จะเกรงใจเขาอยู่นะตรงนี้
ไอ้ไหนไหนไหนเจ๊ได้คนเดียวแล้วให้เมลอนซะหน่อยดิเอา
แมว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 
พี่ร่อนฟังแล้วพี่ร่อนฟังเยอะแล้วเมื่อ
เอ้ย
แมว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 
วานอ่ะ
แล้วใครได้ที่หนึ่งอะครับ
ก็ให้คะแนนคนนี้เขาแบบแค่ห้าเต็มสิบเองอะ
อ้าว
อ้าว เจอคนที่ทำไม่ให้ไม่ได้รางวัลแล้วครับผม
ไอ้เชี่ย แล้วที่หนึ่งจะเป็นไงวะเนี่ย
เราเล่นเราเล่นให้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 แปดให้แปดที่หนึ่งเป็นบ้าจ่างค่ะบ้าจ่างแบบ
ใครวะเมลอนให้ใคร
หึ
อ๋อ
อืมอย่างเงี้ยเลยอะ
อ่ะใครนะครับพี่พี่ไม่ร่อนขออีกทีฮะ
อ๋อชายหญิงรวม
ขออีกทีฮะ
ฮะ
พระเจ้าไง
ใครนะครับใครที่หนึ่ง
บ้าจ่างบ้าจ่างบ้าจ่างที่หนึ่งคารินที่สอง
พี่เนี้ยพี่เนี้ยพี่เนี้ย
โอ้
เงียบปาก
พี่เนี้ย
จบไปนานแล้วเรื่องนี้จบไปนานแล้ว
ล้วงคอมึงล้วงคอหน่อยนี่เลย
เอ๊ะหรือมันมีอะไรลืมพื้นบ้าง เอ๊ะ
แต่ว่าไอรีนอะไอรีนเป็น
โอเคครับ
อุ๊ย
เอ่อกรรมการกับเมลอน
ไอรีนน่าจะเสียงได้อยู่แล้วนะเสียงไอรีนเนี่ย
เจ๊มีข้าวไหมตัวนี้ ขอข้าวหน่อยว่าติดคงติดคอหมดแล้วไปดีกว่าไปพี่ตั๊ด
เออเอาข้าวขอข้าวด้วยซื้อข้าวหน่อย
อุ้ยใช่ไหม
เอ้ย
อุ๊ย
ใจเย็นครับผมใจเย็นครับ
อุ๊ย
เอาแล้ว
อืมดี
ร่อนพี่
เอาแล้ว
เหมือนกัน
ด้วยร่อนโอ้ยขอบคุณร่อน
รอด
ว่าไงเจ๊ โอเคปะล่ะน้องผม
อืม
อะไรนะ
โอเคปะล่ะน้องผมอะ
เฮ้ยแฟนเจมารับแล้วไอหมีมึงรอเลยถือปืนมาด้วย
ไม่ไม่พูดไม่พูด ไม่ใช่
ตายเลยนะ
มาละเมื่อกี้ก็ดูถือปืนมาด้วยกูเห็นแล้วนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
เอากลับด้วยเอาดูกลับด้วยเอาดูกลับด้วย
ตายเหี้ยตายห่า
เอาดูกลับ
อ่าออกไป
ถือ
ด้วย
แล้วไป
ปืนมา
ไม่มี
แล้วโอเค
อะไรเงี้ย
แฟนนะครับตรงนี้ไม่มีครับผม
อ๋ออ๋อโอเค
เฮ้ย
อุ้ยไม่มีแฟนด้วย
อุ้ย
อยากเอารถเร็วมาสอยตั้งแก๊งตรงนั้นวันเนี้ย ได้ปะวะมันผิดกฎอะไรปะวะ
เอาดิพี่เออ
อย่าอย่า
หน้ามันเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แบบเอาแบบเอาแบบพี่แข่งเอางี้พี่เนี่ยไปแข่งรถกับพี่ไหมเส้นเนี้ยเส้นตรง
ไม่ได้ได้บาย ไม่ไม่ได้พี่ จะฆ่าเขาอย่างเดียวเลย
มันต้องมีสักคนแหละที่แบบจบปูนหนีตำรวจมาแล้วแบบเกิดแบบหลบ
เออ
เอาจริงๆตั้งแต่ตรงนั้นและตอนนั้นขับผ่านมาไม่รู้
ไม่ทัน
เมื่อกี้เกือบ
เรื่องก่อน airdrop อ่ะ เคยมีสภาหรืออะไรไม่รู้ยืนอยู่กลางถนนตรงนั้นอ่ะเกือบสอยแล้ว
อืม
ไม่เอาจริงๆมันไปโทษคนชนไม่ได้ครับมันต้องโทษคนยืนครับผม
ตรงนั้นอ่ะ ใช
ใช่ไหม
มัน่ยืนทำอะไร
ใช่ไหม
เอาจริงๆก็ผมอยากจะขับเส้นเนี้ยอยากจะวัดกับน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เอออยากจะวัดความเร็ว เอาจริงแต่อันนี้มันเห็นไง มันก็เลยแบบ แหม่